ก็สวัสดีครับน้องๆคลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox เช่นเคยเย้แบบวันนี้พวกเรา tower อีกแล้ว <laughs> ตึกที่สูงสูงพวกเราวันนี้จะไปกันแบบรวดเร็วเหมือนเดิมนะครับผม เหมือนว่าเขาจะมีของแจกด้วยนะ หมวกอะไรครับเนี่ย <laughs> หมวกอะไรครับเนี่ยตรงนี้ก็จะมีนะครับผม อันนี้ก็คือว่ามีฟรีด้วย แต่พี่ไม่เอานะของมันเกะกะเหลือเกินโอเครีก่อนหนึ่งทีอาเจ โอเคเพื่อให้มันไม่เกะกะเราจะไปกันเลย <laughs> ไปแบบรวดเร็วกันอีกแล้วไปกันเลยยูเจ๋ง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 ไปแล้ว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 อีกแล้วมาไปกันแบบรวดเร็วเหมือนเดิมกันทาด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 าทำทาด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 าทำทาดำทำทำยาอ้าโอเคอาจจะเกยจะเกยอ่าฮะอาจจะเกย อ่าฮะไปแบบรวดเร็วอ่าฮะฮะเดี๋ยวมันจะเสียเวลาอ้วน ไปกันแล้วล่ะไปกันแล้วล่ะอ่าฮะยาโอเคอ่าฮะเกือบแล้วเราต้องใจเย็นเลยนะครับผมโอเคสวยงามอ่าฮะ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 ป๋าละป๋าละป๋าละโอเค อ่าฮะ อ่าฮะวันนี้เหมือนว่าอ่าเหมือนเสียงพี่จะแบบแปลกๆนะเพราะว่าวันนี้พี่เป็นหวัดนิดหน่อยนะฮะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วย <laughs> เดี๋ยวจะเป็นหวัดแบบพี่ <laughs> ไปกันเลยอาเจ๋ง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 เฮ้ยหวัดดีอ่ะฮะรู้จักเปล่ารถเทอร์โบเฮ้ยอ่ะฮะรถเทอร์โบก็มาเฮ้ยฉันอยากกับรถเทอร์โบนะฉันไม่ใช่เป็นรถ <laughs> ไปกันเลยจึงจึงจึงเจเดดึงเจเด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 ดึงอะชึบอะชึบโอเค อ่ะฮะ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 งานนี้ล่ะอ่ะฮะสบายสำหรับอ้วนอะเจ๊อะเจ๊อะเจ๊อ่ะฮะเจ๊ไปก่อนละอ่ะฮะอะเจ๊อะเจ๊ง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 อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะอายายาโอเคยายาอีกแล้ว <laughs> ยายาณเดชน์มาอีกแล้ว <laughs> ไปกันต่อจึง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 โอเค let's go อะชับอะชับชับชิงชับโอเคนั่นแหละตามนั้น <laughs> ไปเลยเย่เย่เย่ เย่ อ่ะฮะโอเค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 ถึงไหนเนี่ยอ๋อใกล้ถึงแล้ว <laughs> ยังยังเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มอ้วน <laughs> ไปกันต่อครับผมจึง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 โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยชึบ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 ดึบดึบดึบโอเคชึบดึบเลยไปละอ่ะจึงจึงจึงดึงดึงดึงให้ทางไหนดูดี <laughs> ฉันว่าทางนี้ดีกว่าทางไหนก็เหมือนกันละไปกันเลยละอ้วนไม่เคยกลัวหนทางจะลำบากแค่ไหนอ้วนก็ไปถึงอยู่แล้วแน่นอนจึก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 ชากระตุกชากระตุกกึกกึกชากระตุก <laughs> พอแล้วอย่าเล่นเยอะ <laughs> เดี๋ยวเราตายอย่าเล่นเยอะโอเคสวยงามอ่ามาแบบราบรื่นสวยงามเลยอ่าฮะอ้วนยังไม่ตายใช่ไหมเนี่ยแน่นอนอันนี้แหละจะตายอันนี้แหละ <laughs> อันนี้คือโอ้โหอันนี้เลยต้อง เขาเรียกไง ไปเร็วไม่ได้เลยนี่อันนี้ดูอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยฉันว่าอันนี้นะโอเค <laughs> อันไหนดี อ่าฮะเอ้ยอันนี้หรือเปล่าเอ้ยชึบเฮ้ยเฮ้ยชึบอันไหนก็ได้แหละไปละ โอเค let's go เลยจบ <laughs> ดีนะฉัน checkpoint ไว้ <laughs> อ้าวแล้วไปทางไหนวะเนี่ยฮัลโหลทางนี้อะจึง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 เฮ้ยเฮ้ยชึบอะชึบเฮ้ยเฮ้ยมาต่อไปกันต่ออ่ะฮะอ่ะฮะโอ้โหเสียเวลาเลยอ่ะฮะไอสะพานตะกี้นี้จริงๆมันก็ดูได้นะเนี่ยอ่ะฮะแต่ฉันขี้เกียจดูแหละไปละอ่ะฮะเดาเลยไปละโอ้โหตอนนี้แล้วแหละไปกันต่อพวกเราไปกันแบบราบรื่นจะไม่มีติดขัดแล้วล่ะไปละไปละไปละมาแล้วล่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 ะมาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยสำลักมาอีกแล้วมาอีกแล้วสำลักน้ำลายตัวเองเฉย ไปกันต่อจึงเจอดึงเจอดึงจึงจึงเจอดึงเจอดึงจึงจึงเจอดึงจึงจึงอ่าสำลักเฉย ไปเฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อฮ่าฮ่าฮ่าอ่าต้องมีเรื่องหวาดเสียวตลอดต้องมีเรื่องหยุดชะงักเสมอ ไปกันต่อเฮ้ยอาจจะเกยจะเกยปาละปาละปาละมาแล้วละมาแล้วละมาแล้วละอาเจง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 อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะถึงไหนเนี่ยโอ้โหอีกไกลอยู่นะเนี่ย ไม่ใกล้เลยอ่าฮะอาเจงเหมือนว่านี่จะไกลกว่าคราวที่แล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพวกเราเราต้องรีบทำเวลาละ ไปไปไปเราต้องรีบทำเวลาละใช่โอ้โหอ่าฮะอ่าฮะ จบ <laughs> ลีก่อนลีเร็ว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  ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่ออ้าวไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่ออ่าฮะไปละ โอ้โหต้องเปลี่ยนสปริงแล้วพวกเราโอเคไอ้ตรงนี้เหมือนว่ามันจะต้องใช้สปริงสีฟ้านะโอเคแล้วล่ะอาจจะเก๋อ๋อช้าหน่อยแต่เหินไม่หานะเหินไม่หา อายายายา ยายามาอีกแล้ว อ่าฮะณเดชน์ไม่มา ไปกันต่อเย้ โอเคสวยงามครับผมยังไงยังไงเฮ้ยเปลี่ยนแล้วแหละสปริงแดงต้องมาละมาแล้วล่ะมาแล้วล่ะสปริงสีแดงของฉันสปริงสีแดงของฉันเทอร์โบเทอร์โบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชึบอุ้ยเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบโห อ่าฮะอันนี้เราต้องเป็นสปริงแล้วล่ะอ่าฮะโอเคป๋าละรอดแล้วล่ะอ้วนรอดแล้วล่ะอ่าฮะ ให้ checkpoint ให้ฉันมาเนี่ยโอเคเช็คแล้วไปกันต่ออาเจ๋ง อาเจ๋งโอเค อาเจ๋งอ่าฮะอาเจ๋งโอ้โหช้าเลยเนี่ยแม่งช้าตรงนี้เลยทีนี้อาเจ๋งอาเจ๋งลันเลยล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาละสปริงแดงต้องมาละมาแล้วล่ะสปริงสีแดงของฉันสปริงสีแดงของฉันมาแล้วล่ะสปริงสีแดงของฉันไปเลยไปเลยกุ๊กกุ๊กอีกแล้ว อาเจ๊กอาเจ๊กอาเจ๊กอ๋อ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 อาเจ๊กเกยรอดแล้วล่ะรอดแล้วล่ะอ่าฮะ checkpoint ไม่มีตรงนี้อ่าฮะไม่มีเว้ย เอาละโอ้โหโอ้โหอาเจ๊กอาเจ๊กอาเจ๊กไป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 ใจเย็นโอ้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  no อ้าวต้องเหินแล้วอันนี้ต้องเหินแล้วเปลี่ยนอาเจ๊ก โอ้โห มีความยากขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ยฮัลโหลมันไม่ง่ายเลยนะพวกเรา <laughs> อาเจรอฉันด้วยอ้วนมาแล้วเฮ้ยรอใครเราไม่มีใครให้รอเลย <laughs> อาเจเก๋อ่าฮะโอเคอ่าฮะอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นหรอเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยโอเคไปกันต่ออ๋ออ๋ออาเจ๊ อาเจ๊งปาละปาละปาละมาแล้วแหละมาแล้วแหละมาละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เขาห้ามโดนไอ้อ้วนเฮ้ยอ่ะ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 ฮะไปต่ออ่ะเจ๊ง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 อ่ะฮะกลับมาแล้วล่ะกลับมา กลับมากลับมาไหนอ่ะฮะกลับมาทำความแรงเหมือนเดิม <laughs> ความแรงความเร็วของอ้วน <laughs> ไปกันต่อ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 ให้อันนี้คืออันนี้คือปิดสปริงดีกว่ามั้งไปละอ่าฮะยูฮูอ้วนไปแล้วครับสวัสดีครับอ๋อ วิวบนนี้สวยแท้จะถึงแล้วนี่นะอีกนิดเดียวทนอีกหน่อย ไวจังอ่า อ่า อ่าอาจจะเก๋อาหาย ตนยังไม่หายเหม็นเลยจะถึงละ <laughs> เฮ้ยมาทางนี้จึงไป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 แล้วล่ะไปแล้วล่ะยูฮู เฮ้ยอย่าเล่นเยอะโลเฮ้ยอย่าเล่นเยอะโอเคสวยงามครับผมเป็นสปริงแล้วล่ะโอ้นนะฮะดูเอฟเฟกต์สปริงด้วย อ๋อเอฟเฟกต์สปริงนี้เป็น ต่อไปเป็นเสียงรถ อู้นอ่าฮะอ่าฮะเท่มากเลยอ่าฮะอ่าฮะมันแรงมันรถนี่เอง <laughs> บ่งบอกเลยว่าเด้งดึง <laughs> ดึงดังเลยอ่าฮะ อ่าฮะเปลี่ยนดีกว่าอ่าฮะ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 โอ้โหมาละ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 โอ้ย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 ไปก่อนเลยอ่าฮะอ่าอ่าลองเป็นอีกาไปเลย <laughs> ไปละ <laughs> ว่าจะถึงเส้นชัยแล้วเย่เย่เย่ไปกันต่อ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 เปลี่ยนสปริง เปลี่ยนสปริง สปริงดึงดึย ดึงดึย ดึงดึยพอพอพอ เปลี่ยนเป็นสปริงวิ่งเร็วบ้าง <laughs> เจ๋ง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 เหินเลยล่ะอ๋อเปลี่ยนสปริงเปลี่ยนสปริงเปลี่ยนสปริงป๋าละป๋าละเปลี่ยนสปริงเจ๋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 งอ่ะฮะเจ๊กป๋อละ เจ๊กปอยกระโดดเจ็บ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 อ่ะฮะเปลี่ยนสปริงละอ่ะฮะหวัดดีเหินไปหาเหินไปเลยเย้ ไปกันต่ออาจจะเปลี่ยนแล้วล่ะจึงเจเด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 อ่ะฮะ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 เปลี่ยนดีกว่าฮ่าฮ่าอาจจะเกยโอเคอ่ะฮะจึงเจเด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 เจเดเจงเจงเจเดเจงเจงเออคอยเปลี่ยนคอยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่ก็ดีเหมือนกันนะพวกเรา <laughs> โอเค แค่กดหนึ่งกดสองให้มันช่ำชองก็พอแล้วเกมนี้ก็จะง่ายเลยใช่ไหมแน่นอนเด้งดึงมาแล้วยู อ้วนเอง อ้วนเองอาจจะเกยให้มันจะเส้นชัยหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ยยังไม่ถึงอีกกันเนี่ยเฮ้ยอีกสองสามชั้นเองพวกเราทนอีกหน่อย มาถึงแล้ว อ่าฮะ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 ข้างบนนี่ก็ เกิดอะไรขึ้นฮัลโหล โอเคลีเหมือนเดิม มาต่อพวกเราไปกันเลยเด้งดึง อาเจ๊อ่าฮะระวังนะอยู่นานๆมันจะแบบอ่าฮะมันจะหล่นแน่เลยมันจะล่วงปะเฮ้ยโอ๊ยไม่ทันไม่น่าเล่นเลยฮัลโหลไม่น่าเล่นเลยลีเลย ลีละ ไม่น่าเล่นเลยแล้ว มามามาไม่เล่นแล้วไปกันต่อเลยเร็วมันจะเสียเวลาแล้วอ้วนโอ้ยเดี๋ยวมันจะเลยสิบกว่านาทีนะอ้วนมันจะนานไปน้องๆจะเบื่อเอา ไปกันแล้วล่ะไปกันละอาเจอาเจงอาเจงเจงเจงอาเจงเจงเจงอาเจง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 ไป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 อาเจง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 ลุยครับผมเย่เย่เป็นกำลังใจให้อ้วนด้วยนะฮะ อาจจะเก๋ทางไหนวะเนี่ย ให้สไลเดอร์ดึงดังปึงปังก็มาเด้งดึงเลยล่ะ อ๋อมีสไลเดอร์ดึงดังเลยชอบยังชอบเลยเนี่ย ไอ้ยะโอเค ไอ้ยะโอเคเฮียโอเคครับผมเฮียเฮ้ยหัวมงแล้วหัวมงแล้วอ้วน หัวมงเฉย ไปละอ่ะเฮ้ยไปแล้วล่ะโอเคไปละอ๋อมาละเจ๋งเบือนบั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 นปาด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 อ่ะให้เช็คไปก่อนโอเค ไปละอ่ะฮะไปต่ออีกทีหนึ่งลัดไปเลยลัดไปอีกทีหนึ่งอาจจะเกยอาจจะเกยเลย แล้วโอ้โหอ่าฮะเกมนี้ก็มันเหมือนกันนะเนี่ยพวกเราอ่าฮะเล่นแบบไวๆอ่ะถึงจะสนุกพวกเราไปช้าๆหนืดๆมันก็ไม่มันนะ โอเค สวยงามเลยจะถึงแล้วเนี่ยฮัลโหลจะถึงหรือยังไหนดูหน่อยอ่ะให้ฉันเดียวนั้นอ่าฮะแน่นอนเลยล่ะงานนี้ไม่ต้องของอ้วนแล้วล่ะเฮ้ยอ่าฮะ อาจจะเก๋เลย อ่าฮะแทบไม่ต้องตัดอะไรทั้งนั้นน่ะ เดี๋ยวนี้แทบไม่ต้องตัดแล้วฮัลโหลอ่าเอาแบบเพียวๆสดๆซิงๆให้น้องๆดูอาจจะเก๋อ่าฮะไปละอ่าฮะอาจจะเก๋ อ่าฮะเจ็กปอยไปแล้วแหละไปแล้วแหละไปแล้วแหละมาแล้วแหละมาแล้วล่ะมาแล้วล่ะ เหินเลยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ้วน โอเคครับผม โอเค โอเคไก่ละมันเช้าอ่ะอ่ะฮะเอาวิ่งเร็วดีกว่าวิ่งเร็วมันกว่าเยอะเลยไอ้สปริงกระโดดดึงๆมันไม่ค่อยมันเท่าไหร่อ่าฮะแน่นอนป๋าลาป๋าลาป๋าลาอาจจะไก อ่าฮะจะป๋าลาไปแล้วแหละไปแล้วแหละไปแล้วล่ะอ้วนมาแล้วล่ะ อ่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋งอ่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋งเฮ้ เออเป็นไรเออไม่ได้เป็นไร ไปเลยเลยเลยเออมีหายอย่างงี้ได้เหรอไอ้ไอ้ตากตากตาอ๋อเรามันไก่เลย จะเกยไปแล้วอาชึบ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 อาจจะเกยอาจจะเกยไอ้จะถึงแล้วแน่นอนแล้วล่ะเส้นชัยของอ้วนฮัลโหล เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ถึงอีกเหรอวะเนี่ยฮัลโหล อ่ะฮะอ่ะฮะ เส้นชัยเฮ้ยเฮ้ยทำไมตรงนี้มันติดอะไรอะ ดูยากแท้ เปลี่ยนสปริงดูดิเฮ้ยจ้ะเปลี่ยนสปริงแล้วกันนะโอเค อ่าฮะว่าทำสำเร็จแล้วแหละพวกเราเฮ้ยอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยอ๋อห้องอะไรเนี่ยอ๋อมีหลุมดำด้วยงงเลย
ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ชอบใจนะครับผมก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเคยวันนี้พี่และอ้วนขอตัวไปก่อนละบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเรา
อ๋อมีสระว่ายน้ำด้วย ไปละ <laughs>